ครับผมกับสวัสดีพี่น้องปองปายสายสันตอกทุกคนครับ อันนี้จะเป็นงาน ก้านลานครับ งานก้านลานนะ งานไม้ไผ่ยังไม่ได้ทำครับ <coughs> กำลังหาไม้อยู่ อันนี้จะเป็นลาน เป็นเม็ดแตงทั้งหมดเลยนะ เป็นงานเม็ดแตงหมดเลย งานใบแบนจะไม่ค่อยได้ทำครับ เล่นก็เล่นได้ดีไปเลยครับเป็นเม็ดแตงใบหนาๆหน่อยนึงมันจะไม่ค่อยแตก <coughs> มาเดี๋ยวมา ลองฟังเสียงครับ ลักษณะมันก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ประมาณนี้นะ มันจะไม่ห่างไม่ทางเกินไปแล้วก็ไม่ฮุบเกินไปครับมันจะพอดีเลย มันจะพอดีเลย <coughs> มันอยู่ก็เราคัดคอมันครับเป็นเบอร์เชือกอะเชือกที่เราคัดนะ ของผมจะใช้อยู่ที่3ชั้นนะสเปคอยู่ที่3ชั้น ชั้นแรกจะเป็นเชือกเบอร์หน่อย ชั้น กลางก็จะเป็นเบอร์ขึ้นมาหน่อยนึงชั้นสุดท้ายนี่เบอร์ใหญ่หน่อย <coughs> เป็นเม็ดแตงครับเม็ดแตงหมดเลย นะ มาลองฟังเสียงครับ อันนี้จะเป็นเสียงจริงเลยทุกคน เสียงจะรัวๆหน่อยนะ สั่นเบาๆ เสียงดูยาวๆ ใบมันดิ้นดิทุกคน สูตรเดียวกันอะไรเดียวกันหมดเลย ดาบเหลืองๆ อันนี้เป็นติ๊กเกอร์ 3M ครับทุกคน สั่นง่ายครับ สั่นเบาๆ ต้องสั่นแรง ใบมันดีดดี ก้านลานอ่ะ ใบมันดีดดีดี กระดาน ไอ้ดำๆ นั่นเป็นเชือกครับ อันนี้แดงๆ ด้านแดงๆ นะ เน้นรัวๆ รัวยาวๆ ครับ ครับ เสียงก็จะประมาณนี้แหละ เหมือนกันแหละทุกคู่แหละ อันนี้เป็นลาน อันนี้เป็นสีจริงมันเลยเด้ เนี่ยเป็นสีจริงเลยนะ สีดำเข้ม นี่ก้านมัน นี่ เป็นก้านมัน ซื้อสั่งมา <coughs> ก้านลาน เป็นลานป่า ลานป่ามันสีมันจะดำ อันนี้เป็นผิวมัน เวลาทำก็ต้องขูดออก สีมันนี่ ต้องขูดเปลือกออกให้หมดเลย เป็นเนื้อหมดเลยครับ ไม่มีติ้วหรอกไอ้ก้านลานนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เริ่มทำตั้งแต่เดือนเมษามาเลยนะนี่ เนี่ย เพราะว่าคู่หนึ่ง โอ้โห ทำหนึ่งมันทำยากเหมือนกันนะ กว่าจะผ่า กว่าจะมารีดใบรีดเอวเข้าประกอบ ถ้าเสียงไหนใช้ได้ก็จะขึ้นราวไปหมดเลย ถ้าเสียงไหนเข้าแล้วมันไม่ได้ เราก็ต้องรื้อเข้าใหม่ ทำใหม่ แต่ช่วงนี้ดี มันเป็นช่วงหน้าฝนไง หน้าฝนผมมีเวลาทำ งานมันออกมาละเอียดหน่อยนึง มันไม่ต้องเร่งเจ้าของ ไม่ต้องกดดันเจ้าของอะ เหมือนงานสั่งทำอะ งานคิวอะ ผมไม่ค่อยอยากทำงานคิว มันกดดันเจ้าของไง ดำปึ๊ดดีจัง เป็นเม็ดแตงใบหนาๆ เลยครับ งานเม็ดแตง โอเคครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ คลิปนี้ วันนี้วันที่ 20 มิถุนา 2568 ใครอยากซื้อไปเก็บไว้ก็โทรมาเลยครับ ง่ายที่สุด โทรมาติดต่อง่าย เพราะว่าผมบางทีไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์นะ โทรมาดีที่สุดเลย แล้วก็จะมี ID ไลน์ ทักมาถามมาคุยกันก็ได้ ทักไลน์อะ ให้ ID ไว้ แอดมาเลย โอเคครับผม ก็มีเพียงเท่านี้แหละวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ